สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะกับที่นี่ที่เดิมค่ะที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้โบมีนะคะรถเก๋งนะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะเป็นรถยนต์ซีดานค่ะนะคะใน segment นะคะเขาเรียกว่าในกลุ่ม C segment ค่ะและที่สำคัญต้องบอกว่าคันนี้นะคะคุณจะไปเข้าศูนย์บริการแพงๆทำไมเนี่ยเพราะคันนี้เนี่ยคุณสามารถเข้าศูนย์ใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะเพียงแค่เจอช่างประจำของคุณนะคุณก็สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะคะโดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าแรงศูนย์แพงๆเลยค่ะและแน่นอนจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะเป็นรถยนต์ C segment ค่ะหรือว่ารถยนต์ซีดานเนี่ยที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากและที่สำคัญเนี่ยยิ่งตอกย้ำความถึกความทนของเขานะคะด้วยนะตัวมาตรฐาน Toyota Motor ประเทศไทยเลยค่ะที่สามารถนำรถคันนี้ค่ะไปวิ่งเป็นแท็กซี่ได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านโลเลยนะแต่อย่าเพิ่งงงนะคะคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะคะทุกคนค่ะเพียงแต่ว่าบอกเอามาตรฐานมาเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆค่ะและแน่นอนค่ะคันนี้ค่ะคือ หนึ่งจุดหก จี ค่ะปี สิบเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคนกับสีบรอนซ์แบบนี้หลายคนมองว่านะคะคุณโบคะไม่ชอบสีบรอนซ์ค่ะชอบแหละแต่มันรู้สึกว่ามันจะเท่ไหมมันจะอะไรไหมก็ต้องบอกว่าสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีหนึ่งที่ได้เปรียบสีอื่นมากๆเลยค่ะลองสังเกตดูนะคะรถยนต์สีดำเนี่ยบางทีใช้ไปนะคะต่อจอดตากแดดนานๆนะคะบางทีเกิดความด่างหลังคาด่างก่อนนะประตูด้านซ้ายด่างก่อนหน้ารถด่างก่อนหลังรถด่างก่อนดูสีไม่สวยจากสีเงากลายเป็นสีด้านง่ายๆมากๆเลยหรือสังเกตรถยนต์สีขาวก็ได้ค่ะออกป้ายแดงต้องบวกเงินเพิ่มอีกประมาณ หมื่น ถึง หมื่นห้าพัน บาทไม่พอค่ะถ้าเกิดสมมติคุณจอดตากแดดนานๆใช้ไปนานๆเกิดเหลืองอีกต่างหากและยังไม่พอเพียงแค่คุณเคลมนะชิ้นไหนบางส่วนเนี่ยเอาไว้นานๆมันก็เหลืองได้อีกเช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญเลยสายมูเตลูห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับรถยนต์สีบรอนซ์สามารถใช้ได้กับคนเกิดทุกวันเลยค่ะและแน่นอนค่ะคันนี้เป็นตัว minor change แล้วนะคะก็จะมีดีไซน์นะคะที่นะคะกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ V shape แบบนี้ค่ะเหมือนหน้าเราเวลาฉีดโบท็อกซ์แล้วนะคะทุกคนค่ะไฟหน้า multi reflector ค่ะและสำหรับไฟ daytime running คันนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็บริเวณกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นตัวในส่วนของปี สิบสี่ สิบห้าเนี่ยมันจะมีรูกลมๆอยู่สองรูซึ่งอันนั้นจะดูไม่ค่อยสวยอันนี้ minor change แล้วจะขยายกระจังหน้าให้ดูหรูยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะไปดูกันที่บริเวณรอบคันกันเลยแล้วกันค่ะนะว่าเจ้าคันนี้สวยขนาดไหนค่ะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายพอเชื่อว่าทุกคนต้องเคยกังวลเลยว่าขึ้นชื่อว่า Altis เนี่ยมันจะเคยติดแก๊สไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาดูที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายค่ะของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด คันนี้ค่ะทุกคนทะเบียน หกหนึ่งหกเจ็ด นะคะและสำหรับจุดสังเกตหลักๆด้านหลังเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะมันเคยติดแก๊สมาหรือเปล่าขออนุญาตค่ะรถเข้าใหม่จริงๆนะเพราะยางอยู่ที่บริเวณหลังรถอยู่เลยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะนะและสำหรับด้านหลังค่ะทุกคนก็ดูได้เหมือนเดิมเลยค่ะในในส่วนของยาแนวเดิมโรงงานนะคะสีเหลืองเข้มๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของบริเวณนะคะเม็ดอาร์คค่ะด้านท้ายนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านท้ายไม่มีการถูกรบกวนนะด้วยการติดแก๊สอย่างแน่นอนค่ะและแน่นอนนะอย่างที่บอกไปค่ะ Altis เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรุ่นที่มันติดแก๊สมาแล้วเอามาทำสีนะคะเป็นสีบรอนซ์เนี่ยนะสำหรับตัวถังด้านหลังเนี่ยเขาจะมีในส่วนของน้ำหนักนะคะที่แข็งกว่ารถปกติเพราะว่าต้องรองรับน้ำหนักถังแก๊สนั่นเองค่ะและสำหรับอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่ต้องบอกเลยค่ะนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์นะวิกฤตการณ์น้ำมันแพงแบบนี้คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับ Altis คันนี้เนี่ยมันรองรับน้ำมันได้สูงสุดตั้งแต่ อี แปดสิบห้า เลยค่ะนะลิตรละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะถ้าเป็น อี ยี่สิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยลิตรหนึ่งเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าบาทแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูที่ห้องผู้โดยสารด้านในกันค่ะว่าเจ้าคันนี้นะมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วเราแถมอะไรให้บ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่บริเวณด้านในค่ะของเจ้าตัว Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด คันนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะคันนี้ขออนุญาตค่ะคันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด ค่ะนะสับสนแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้อัดรีวิวกันเยอะมากรถเข้าใหม่เยอะมากเพราะว่าขายออกไปเยอะมากเลยสำหรับ Altis นะคะขายดีมากอ่ะด้านในค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนค่ะเป็นบริเวณด้านในสีเบจแล้วก็เหมือนที่โบบอกไปทุกๆคลิปเลยค่ะว่าสีเบจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะเดี๋ยวนี้มีน้ำยาทำความสะอาดคราบเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ผ้าชุบน้ำมาเช็ดเนี่ยพวกรอยบางทีมันก็อาจจะมีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆบ้างนะแต่ว่ารับรองเลยว่ามันไม่กินเนื้อแน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังหมดเลยทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะแล้วคันนี้เนี่ยกระจกไฟฟ้านะคะปรับแล้วก็นะคะพับอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วค่ะบริเวณคอนโซลด้านกลางเห็นไหมคะว่าเราแถมอะไรให้ต้องบอกนะคะว่าถ้าคุณออกป้ายแดงนะคะคุณจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนแหละนะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคุณจะได้เป็นในส่วนของหน้าจอที่เป็นวิทยุธรรมดาใส่ซีดีธรรมดาแต่อันนี้เราแถมจอ Android ให้นะคะสามารถที่จะนะคะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยถ้าคุณคุณไปออกป้ายแดงหรือคุณไปออกเต็นท์อื่นคุณไม่ได้แน่นอนนะคะแบบนี้อ่ะคุณดูนะคะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นจอ Android ค่ะนะคะเล่น Wi-Fi ได้ต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็นะมีในส่วนของนะคะเข้า YouTube จี พี เอส ทุกอย่างทำได้หมดและที่สำคัญต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณรับรถภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ยจะมีคาร์ซีทแถมไปด้วยนะคะหนึ่งตัวทุกคนคิดดูนะตั้งคาร์ซีทบริเวณนี้นะมาตรฐานหันหน้าออกไปบริเวณหน้าเปิด YouTube ให้ลูกดูรับรองว่าสบายอย่างแน่นอนค่ะและเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่า Altis คันนี้นะคะสภาพเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทายเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้จะมีเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้พาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านในค่ะของเจ้าตัวนะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด คันนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะเข้ามาด้านในเหมือนเดิมทุกคนอันนี้คือรถที่เป็นสภาพเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรายังไม่ได้ทำการสปายังไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะว่ารถเข้าใหม่ Altis ตอนนี้เยอะมากเพราะเดือนนึงเนี่ยโบมียอดขาย Altis นะเดือนเดือนนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยเฉพาะ Altis อย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันขายดีมากเป็นรถยอดนิยมมากๆเลยค่ะนะมันเป็นสิ่งที่ยืนยันจากผู้ใช้จริงปากต่อปากเลยนะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะและเข้ามาที่บริเวณด้านหลังนะทุกคนค่ะนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่จริงๆนะคะทุกคนค่ะด้านหลังเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยค่ะนะคะว่าถ้ามันเป็นแท็กซี่มาเนี่ยทุกคนนะสภาพเบาะคุณจะไม่ได้เห็นสภาพเบาะที่ได้กริบกริบแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะนั่งสบายมากแอร์แบ็กบริเวณด้านหลังเนี่ยมีให้เราสองใบรับรองเลยว่าเนี่ยปลอดภัยทั่วไทยอย่างแน่นอนแล้วก็แอบเห็นมีในส่วนของนะคะช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะมาถึงช่วงการทายไมล์กันดีกว่าทุกคนว่านะคะคันนี้จะมีเลขไมล์เท่าไหร่จริงๆต้องบอกว่าถ้าโบเข้ามาบริเวณด้านในนะโบคิดว่าคันนี้จะมีเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเบาะมันยังกริบอยู่เลยแต่คันนี้ค่ะมาในเลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเมตรค่ะทุกคนค่ะนะนี่ยิ่งเป็นตัวที่ยืนยันเลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการกอไมล์อย่างแน่นอนนะถ้าจะกอไมล์นะคงกอไมล์ไปอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น แล้วแต่นี่ไมล์แสนเก้าพันแต่ได้สภาพแบบนี้นะคุณสบายใจได้เลยแล้วเรามีการรับประกันให้ด้วยค่ะว่ารถทุกคันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจเจอกันกอไมล์ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนนะไปดูที่บริเวณจุดสังเกตดีกว่าว่ารถคันนี้ชนหนักมาหรือเปล่าพร้อมกับโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พวกเราพาทุกคนนะคะมาดูกันที่จุดสังเกตค่ะว่ารถคันนี้เคยชนหนักมาหรือเปล่า และแน่นอนนี่คือหน้าตาเครื่องยนต์นะคะ Duo วี วี ที ไอ ค่ะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ ตามสไตล์ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ด คันนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าตามมาตรฐาน Toyota Motor ประเทศไทยค่ะ เครื่องยนต์ Altis เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ถึกทนที่สุดแล้วนะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ในในระดับตำนานเลยก็ว่าได้ มากันที่จุดสังเกตจุดแรกกันก่อนเลยค่ะ ให้ดูที่จุดบริเวณนี้ก่อนนะคะ จุดนี้ค่ะคือตัวน็อตที่ยึดระหว่างตัวถังด้านในนะคะกับบริเวณแก้มข้างด้านนี้ค่ะ ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดรถชนข้างหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับเม็ดอาร์คนะคะตัวนี้พลาสติกค่ะเนี่ย สาม แอล ก็ยังอยู่ ถ้ามันชนหนักมารับรองอันนี้ฉีกขาดแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะยังไงก็ขาดเพราะว่ามันเป็นในส่วนของฟองน้ำนะแค่นั้นเองค่ะ และสำหรับน็อตเดิมอันนี้ยังอยู่ค่ะน็อตอันนี้ยังอยู่อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือข้อเสียหนึ่งของ Altis เลยนะคะที่เจอกันได้เกือบทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นปี สิบสี่ ปี สิบห้า นะ อันนี้มันเป็นพลาสติก พอรถชนหนักมาปุ๊บเนี่ยเข้าไปปั๊บแตกปุ๊บนะคะพอแตกมาปั๊บทำไงต่อพลาสติกแตกเชื่อมยังไงก็ไม่เนียนนะคะทุกคนอันนี้ไม่มีรอยเชื่อมเลยนะคะเม็ดอาร์ค สาม แอล เล็บซ้ายและขวายังอยู่ค่ะทุกคนค่ะและสำหรับน็อตตรงนี้ก็ยังอยู่ค่ะเป็นน็อตที่ยึดระหว่างคานหน้านะอ่าเขาเรียกว่าชิ้นส่วนหมายเลขสามนะคะกับบริเวณในกระจังหน้าด้านนี้นะถ้ารถมันชนหนักมาถึงคานปุ๊บรับรองยังไงก็ต้องถอดนะคะน็อตตัวนี้นะทุกคนค่ะพลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบไม่มีรอยเชื่อมนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็ไม่มีรอยเชื่อมค่ะบริเวณด้านซ้ายก็ไม่มีรอยเชื่อมนะคะทุกคนค่ะเล็บซ้ายและขวายังอยู่ครบค่ะตามสไตล์มาตรฐาน Toyota Motor ค่ะสำหรับฝากระโปรงค่ะมอกยังอยู่ครบข้อควรระวังยังอยู่ครบจิกไปปุ๊บรอยเล็บขึ้นปั๊บนะคะก็แน่นอนเลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนค่ะและแน่นอนเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ใครอยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Altis รถเข้าใหม่แบบนี้ต้องบอกว่าอย่าช้านะคะไปไวแน่นอนสำหรับ Altis คันนี้ค่ะเป็นแค่คุณรับรถนะคะภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะเป็นเจ้าของ Altis คันนี้ง่ายๆนะคะกับโปรโมชั่นนะต่อที่หนึ่งเลยค่ะในช่วงวิกฤตการณ์ที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะนี้มันเติม อี แปดสิบห้า ได้ย้ำอีกทีนะคะต้องบอกว่า เก้าสิบเอ็ด อี สิบ ลิตรละสี่สิบ อี แปดสิบห้า ลิตรละสามสิบ ต้นๆค่ะต่อที่หนึ่งเลยค่ะเติมน้ำมันฟรีนานสูงสุดถึงสามเดือนและต่อที่สองค่ะฟรีคาร์ซีทนะคะฟรีโก้นะคะรองรับเด็กนะคะได้จนถึงอายุหกปีกันเลยทีเดียวมูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะและต่อที่สามค่ะกับโปรโมชั่นในการรับประกันมากมายกว่าสองร้อยรายการที่เรารอคุณอยู่ค่ะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้โบและเจ้าคาร์ซีทคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ